สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับ สู่ป่าคือเก่าค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
มาถ้าเขาหูเขาปลากับกรรณิกาชาแนลนะคะ
มาพี่น้อง
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนค่ะ
ดอกแรกครับ
FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ
ดอกแรกงามบ่นี่
มา ลุ้นนำกันค่ะมื้อนี้สิมานบอ
ดอกแรกก็สีเมื่อยๆพี่น้อง
<laughs> สีมอยๆเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับ
นี่ตุ้มนึงค่ะมาหอดปลามื้อนี้ก็สวยแน่แหละค่ะพี่น้อง
แมนเกือบ2 โมงคือเก่าครับบุนี้
เกือบ 2 โมงเช้า
มานี่จุ่มหนึงครับ
เห็ดไข่เขียวงามๆค่ะ ลักๆกับเห็ดไข่เขียวแหละค่ะพี่น้องเห็ดปวกกะล่อลุ่น ค่ะ
พี่น้องพอแล้วเห็ดปวกตาดครับ
เอ้ยปวกตาไงค่ะ
อุ้ยกำลังขึ้นเนาะ
นี่
ขาเหงาได้นี่ ขาใหญ่ โก้ยโก้ยโก้ย มันอยู่ต่ำพี่น้อง ใหญ่ปะ
ขาพังหมด
นะ ดอกหักดอกหัก เอามีดเอามีด มันขึ้นบ่ได้ค่าหักไหม
ข้าหักใหม่ ใส่ขา
โอ้ย ขึ้นแล้ว โอ
ขาหอพังห้มดเดียว
ย ยังดีอยู่ขอออกขอออก นี่ ขึ้นบ่ได้ ดอกประมาณนี้เลยพี่น้อง
ตูมเห็ดไข่ค่ะ
ว่าแต่สีบ่มีคนก็ยังหลายอยู่ครับคน เห็ดไข่เขียวครับ 2 ดอกครับมองนี้
สองดอก
ทางน้ำ มาเลย
เฮ้ยอยู่
นี่จุ่มนี้ไงครับพี่น้อง
ปาด อันนี้ง่าย
เอามือออกกันเลย เอาเลย เกือบเหยียบพี่น้องลบมาดีพอ
หัวบังตายเลย
งามอีกจุ่มครับ
โอ้ย
ยุงหลายครับมือนี้
ยุ่งคักอีหลีพี่น้อง ยุ่งวู
เห็ดก็ออกบ่ทันคนครับ คนหลายกว่าเห็ด
คนร้ายกว่าเฮ็ด
จิกครับ เห็ดไข่ขาว
ตูมเห็ดไข่ขาว
เห็ดไข่เขียวครับ ไปเรื่อยๆครับมือนี้ สิหมานบ่หมานกับ จังหวะกัน
ติดตาม เห็ดไข่เขียว
เอาออกบ่ได้
นะ
บ่งัดออก ดอกนี้ใหญ่ๆครับพี่น้อง รวมพออีกครับ <laughs> สมบูรณ์ครับเนาะ
โอ้ ยดอกบักงามเลย
งามครับ มา ออกอยู่ในอู้บักยางบังเลยพี่น้อง
ก็บ่อยู่จังซี่
<laughs> อยู่แต่ในใหม่ครับเอาใหม่ออกดูระวังหักเด้อ
เฮาบ่ได้ได้นี่
ระวังระวังอุ้ย
ไม่ทับ
งามครับงามงามคือเก่า พี่น้อง
เห็ดไข่เขียวดอกงามๆค่ะ
โอ้ยงามครับ
นี่
แจ็คพอตแตกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ
มีแจ็คพอตอีกแล้วพี่น้องอุ้ย
โอ้ย
ไปนำไปเมืองเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
ที่สุดเราก็เจอ
อุ้ยเจออีกแล้วอุ้ย
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
นี่ดอกงามๆเลย
3 4 5 6 7 8
6 7 8ดอกครับปาดหมูบ่ใหญ่แต่ภูมิใจคือเก่าครับ นี
โอเคโอเค่
โอเคเลยครับ
ยังพอ
ยังพออยู่ยังพออยู่
ดีที่พอดีที่พอ
แม่น โอ้ยนี่น้อยก็ได้จิ้มนี่น้อยบ่เป็นหยังครับ
ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะแม่
ฮะ
หมูหนาอาจสิใหญ่กว่านี้ก็ได้
นะ
แมน
โอ้ยบางหนึ่งพี่เจยเพิ่นส่งมา ให้เมืองโอ้ยจะแม่นงามครับ
แมน พี่เจยก็ได้คือกัน
ได้คือกันครับนะ ว่างโทรศัพท์บ่พอเข้าครับ คำอวยพรของสาวเจยว่าให้มันหมานเด้อเพิ่นว่า
เฮ้ยเป็นจริงเหรอคะ
เป็นจริงแหละสาวเจยขอบคุณครับ เดี๋ยว
มาอายมาเอามุมนี้ดีกว่า
นะ เฮ้ยเฮ้ย เอา
หันทางตรงติล่ะ
นี่ เอาเลย
นั่นละ
นั่นละ จวด เอา
ขาบ่ยาว
แม่น
บ่คิดว่าสิมาเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
<laughs> ดวงเนาะ
เนาะ
มากระดวงอีหลีค่ะ
บอกกันเพราะท่านขาดคำอยู่พี่น้องก็สาวเจยโอ้ย
มีแหงไป
มีแห้งหน่อยนึงพี่น้อง หายใจโล่งแล้วครับ
เดี๋ยวเรากับมานพักกัน
เนาะ
มานอีหลี
มานี่ดอกสุดท้ายครับนี่
ดอกที่8ดอกที่8ของวันที่26ว่าแต่สิบ่ได้จีบ
เนาะ
ไปใจเย็นๆเดี๋ยวเราก็พออีก
มา เดินธุดงค์ไปต่อพี่น้อง
ปวกดอกเดียวค่ะ ต่อ
นี่ครับ
ไข่เขียวเหลืองมันไปเรื่อยๆ
เนียนอุ้ยสองเว้ย
อุ้ยสอง หนึ่งตู้ ก็เรื่อยๆ
จุ่มหนึ่ง ไปที่ นี่พี่น้อง โอ้ ยังเหลือไว้อยู่ครับ หอยถากมันกิน อีกจุ่มหนึ่งครับอุ้ยมีหอยเทศเปิ่งตดพี่น้อง
ดอกเดียว
ดอกเดียวเหลือเพิ่นครับเพิ่นนี่ <laughs>
มันเลือกเป็นดอกเลือจะคล้องล่ะ
เมียนบ่
หมูหวานดิ
บ่
มันโผล่ขึ้นมาใหม่ หวานมันพันโผล่ หักด้วย หักน้ำหักใหม่ สร้างเถอะ ตูมเห็ดไข่เขียว
จูม นี่ เปิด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 นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่ในต้นใหม่เอาหยากอีกได้อบัด
ไหน
พูน
ไป
แต่มองอย่างยากพี่น้อง เอาตัดเครือออกก่อนดึงออกดีๆจิ้มเลย จิ้มเลยบ่ต้องเคลียร์ นั่นละ <laughs> เอ้ยดอก ได้อยู่ครับ เก็บ
ไข่เขียวคือเก่า เห็ดปวกจิกดอกเดียว
เห็ด
พอแล้วพี่น้องงามๆค่ะ
นี่ สองดอกครับ นี่
ไหนเอาลงเห็นขาเพิ่น
สองดอกงามๆนี
เออนั่นแหละ
่ เอา ตัดเลย
สวยงามมาก
จึกจึกจึก แทงงัดยาวเดียวแทงงัด อู้ตัวนี้ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่
ไปทางพุ่น โอ้ยจังได้มาสองดอกเนาะ <laughs>
สองดอกกันยังดี
นะ ไปเรื่อยๆคือเก่าครับ
ยังดีกว่ามาเดียวอยู่
เห็นรถขายโอ่งบ่พี่น้อง
<laughs> แมนเขาก็ไปเรื่อยๆอุ้ยงาม
ไปเรื่อยๆเคลื่อนรถไปเรื่อยๆว่าสันเถาะ <laughs> งามเนาะ ดอกนี่พี่น้องป้าดอกใหม่เลย
ดอกเดียวก็เฟียวได้อีกแล้ว
สะสมไปเรื่อยๆครับ ได้จิ้มเรื่อยๆก็ต้องมันแหละมื้อนี้
แม่นมันคือเก่าค่ะ
นะเปิดดู
อุปสรรคมากม
ใหญ่ไหมี โอ้ยใหญ่อยู่พี่น้อง
งามขายาว
นี่
สูงยาวเขาดี
จุ่มหนึ่งครับ นะเปิดมั้งงามแบบโอ้โหไข่ขาวพี่น้อง งามอีกครับ
นี่มันเหลือมาเลย
บ่เหลือมเอาเลย
ขาใหญ่เนาะ
ดอกนึงครับ
ไข่เขียวเด็ด อันแดดเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้องเด็ดผัดละ <laughs>
ที่ว่าเด็ดกับผัดว่าเด็ด
แดดจ้าแล้ว
ไข่หยังไข่เขียว
ไข่เขียว
เฮ้ย พี่น้อง
ตูมงามๆ
ตูมนึงครับเอาเลย นี่ไข่ขาว
เขียวคือกัน
เขียวคือกัน อุ้ย จูบให้พี่น้อง
อย่างงามเลยดีในใบใหม่
หลีดีเนาะ ตายสิพากลับบ้าน <laughs> กลับสุรินทร์ครับ <laughs> อุ้ยตาเหลือกมองกล้องเลย <laughs> เห็นของงามแล้วตาเหลือกพี่น้อง
มามามาน้องโอ๊ย
หนูแท่ง
เกิดไปเที่ยงเอา
งามอีกดอกครับเห็ดไข่เขียว
โอ้ยค่ะ สวยเพอร์เฟกต์
มา
ดอกนึง กำลังอวยค่ะล่นละ
หล่นแล้วไปพี่น้องอวยไปรถ เต็มแล้วครับ เดี๋ยวจะไปจัดกระตาอยู่ทางนอกไปแหละ มองรถ
มัน ล้นๆเลยค่ะ
ไปหากินข้าวเช้าครับพี่น้อง ไป แดดก็เริ่มออกแล้ว มื้อนี้แจ้งก็มือว่าน มืดโพดพี่น้องเอ้ย ไป อุ้ย เฮ้ยนี่ <laughs> กำลังสิกลับไปรถพี่น้องนี่โอ้ยกำลัง สาดสายตาวิวให้พี่น้องเมืองครับนี่โอ้ยผัดเหลียวมาพ่อนี่พี่น้อง
มันอีกแล้ว
หมานอีกแล้วดอกนึงครับ พออีกแล้วพี่น้อง
อวยกับแห้งโผแห้งอวยกับแห้งโผ
เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเนี่ย นี่ ไข่ครับ
ดอกงามๆค่ะ
พออีกแล้ว นี่ดิ
โอ้ดี
โอ้ใหญ่ๆอีกแล้วพี่น้อง นี่โอ้ย
มันจะสวยกระตาละ
นี่ เอาออกดีๆระวังหักเด้อ โอ้ยใหญ่ๆงามๆคือเก่าครับพี่น้อง นี่ เอา เก็บที่ละเห็นแล้ว
เห็นไหม
ตัวนี้ก่อนเอาเปิดใบไม้นี่ใบไม้ทั้งหน้านี่นั่นแหละ
มันใช่เหรอ
ใช่เหรอมั้ง
โอ้ยผีบ้า
เห็ดอะไร
เห็ดกอ
อ๋อเห็ดกอนี่มาเห็ดไข่มา
โอ้ย
เห็ดไข่สองดอกครับ สองจุ่ม นี่ นั่นค้างต้นไม้อีก นี่ เขี่ยถือได้ ถือได้ เขี่ยดิ นั่นละ
โอ้ขา มาแต่ขาสีสัน
หมุนอีกแล้วพี่น้อง
ดอกงามเลยมาเบิ่งใกล้ๆ
เฮ้ย
อย่าให้บังต้นไม้นะจ๊ะ
นี่ ไม่บังหรอกจ้ะ
ชมความงามใกล้ๆเลยเห็ดไข่เขียว้แบบสุดยอดมาก
อุ ย เอา ยุ่ง
ยุ่งหลายหลายพี่น้อง เมื่อยพี่น้อง
ปวกเดียวไปมึง มองนั้นบาสุวีเห็ดปวกแดงอยู่สองอันมันจะมีหมูบ่
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ทำมึงพี่น้องเอ้าไม่ไหน
มาอีกแล้ว
พออีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่
ป๊าดนี่หมูหนึงครับ
โอ้ยผุนดอกโบบักใหญ่เลย
โอ้โห เจออีกแล้วครับนี่อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อหันไปทางนั้น
นี่
หันโอ้ยคิดว่าจะบ่เจอค่ะ พออีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง มาอีกแล้วเฮ้ย
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่งนี่นี่นี่
มาอีกแล้ว
เอา จิ้ม
เฮ้ย
เห็นสองดอกว่าแต่ว่ามีหมู่พี่น้อง
นี่อุ้ยขา
จิ้มเลยจิ้มเลยโอ้ยหมานอีกแล้วพี่น้อง
นี่ อลังแฮง
คักเลยพี่น้องมื้อนี้โอ้ยแม่แล้วเปิด
เมียลงรถ
แม่แล้วลงรถแล้วครับโอ้ย
นี่
นี่
โอ้ยมา
โอ้ยงามครับแม่
ไหน
นี่
ภาพไหม ภาพและเสียงเป็นยังไง
ชัดเจนอยู่อุ้ยอย่างเงึกงักหลายสิ
โอ้ย โอ้ยเปิดกะสิว่าดีล่ะเอาเลยเนี่ย
เอาเลย ที่แรกเห็นสองดอก โอ้ย
หมาน
หมานเลยแม่ข้าสิได้
ขาสิได้บินมาคือนกเจ้า
โอ้ พระเอกของงานเลยดอกนั่น โอ้ยไอติมพอแล้วมาให้กับพ่อท่านได้กินอยู่ครับ
ไอติมกระป๋องอยู่นั่นแหละ
โอ้ยแน่น
โอ้ย
นี่แม่ปูมันนี่
ครับ
แม่น
นั่นเอาเสียมน้ำพอมเงิน
บ่เป็นหยังจ้ะแม่ตัวนี้มีดยาว
นี
โอ้้ย พี่น้อง
นี่ พี่น้องเอ้ย ว่าสิลงมาเมืองเฮ็ด เพิงหวาน
เฮ็ดผึ่งหวานค่ะ นี่
เอาเลยนะ
ดอกปู
เอาเลยเอาเลย
ดอกปูดอกปู
งามเนาะ ดีใจสุดขีดเลยบาวสวิตนี่อุ้ย
เต็นยางยาง
มีตาทิพย์อีหลีครับ
โอ้ยคิดว่าสิบ่ได้นี่
เนาะ
ดอกเนี่ย
นั่นละจิ้มเลย
บ่ทันโขบเด้อนี่ค่ะพี่น้อง
เนาะ
มีบ่ คิดว่าน่าจะออกอีก
อุ้ย งามครับ เกิดในโพนมันงามเลย
นี่มันดอกไง
เกิดในดินโพนครับ โยกโยกโยก
หากงู
เอา
นี่ดอกสุดท้าย
ลูกลาครับ
คือสิบ่ใหญ่ดอก
ดึด ปึ๊ด
อ่ะพอ
อ่ะพอไปสรุปกัน
เดี๋ยวไปหาหมูมัน
ไหนมาสรุปมึง ปาด
นี่พี่น้อง
หลายดอกอยู่ครับงามคือเก่าเอ้ย
2 4 6 8 10 12 14หมูนี่14ดอกค่ะ วันนี้เราเหมาไป26ดอกโอ้24หมูนั่น8หมูนั่น2 แม่นได้24ดอกค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็กล้ากันได้หาเห็ดออกมาแล้วค่ะ
บู แมน
ที่แรกว่า
โอ้
สิออกมาจากกะตาโจ๊กคลิปแบบเบาสวิตไปซองในภูมิพออีกหมูหนึ่ง
หมู่สุดท้าย
งามๆเลยค่ะนี่
ไหน
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะนี่เห็นบอกไปพออีกในที่สุดเฮากับหมานี่คือเก่าค่ะพี่น้อง
งามอยู่ครับนี่ หมานคือเก่าครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกนิกากระเบาสวีทนั่นแน่เด้อค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ให้พลาดเพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกนิกาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจและทุก
สวัสดีครับ
ไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปละพี่น้องฝนกระตกพี่น้องฝ
หมานคือเก่าฝนมากอะพี่น้องแล่หนีฝนก่อน
<laughs> นมา เฮ้ย
เอา
เอาไปพี่น้องกลับบ้านฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ล่ะ